สบายดีครับพี่น้องพอกันแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับเสาร์นี้นะครับ เสาร์ที่อยู่บ้านวังโพนเหนือครับ ตำบลหนองกรุงใหญ่ อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเช้านี้ครับตื่นเช้าเก็บห่านเป็นที่เรียบร้อย สำหรับแผนกตะกุลีกูจอครับเพิ่งกินเปลี่ยนเพิ่นหน้าที่เพิ่นแต่ละมือ สายไฟประมาณจักห้าสิบสายละพี่น้องเดิน เป็นแผนกเดินสาย
เศร้าล่ะ เศร้าเป็นแดนเซอร์แล้ว
เฮียนหยังเหรอนะ
ฮะ
เดินสาย
เดินสายเดี๋ยว
แผนกเดินสายไฟครับเก็บสิ่งเก็บของ ตอนเช้าครับเพื่อสิเดินทางต่อครับมื้อนี้เดินทางไกลครับพี่น้องครับ มื้อนี้เดินทางไกลอู้นสิไปพุ่นละ บ้านแพงครับ ทางระยะทางก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบโลครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นมื้อเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการครับหลังจากมื้อแล้วนะครับในการไลฟ์สด ก็คงสิเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ หลังจากเอาฤกษ์เอาชัย เช้านี้ครับหลายคน ต้องเฝ้าเก็บสิ่งเก็บของครับแต่ละแผนก ด้านหน้าเวทีหลังเวทีนะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้ ทีมงานน้องๆส่วนหนึ่งครับ ได้ ซอยกันเก็บขยะเก็บกวาดขยะนะครับ
ยังว่าบ้านสิหมอ
ไปอาบวัดปาหนาจังแห้ง
กันยังมา
<laughs> ตอนเช้าครับพี่น้องครับ แม่จริงกับห้องก็ลุก เห็น <laughs> ท่านเอกท่านเอกยังเยอะ อ่ะสำหรับตอนเช้าครับพี่น้องครับเบิ้งครูทั้งนี้ครับพี่น้องเบิ้งครูทั้งนี้ โอ้ยกินข้าวกินข้าวกับผู้หนึ่งอะผู้หนึ่งก็กินผู้หนึ่งก็ทายครับ โพดแล้วจังวะ แต่ละแผนกครับเบื้องหลังเวทีครับ เก็บสิ่งเก็บของขึ้นรถขึ้นลาเพื่อสิเดินทางต่อครับ พ่อยุทธก็จะ เตรียมเตรียมตัวของขึ้นรถคือกันแหละครับพี่น้อง ทีมงานเก็บเวที ส่วนอีกส่วนหนึ่งครับ ลูกๆอีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งหน้าที่กัน เก็บกวาดขยะ เป็นมิตรสาวสวยเลยพี่น้องครับตื่นเช้าขึ้นมาไปได้ลูกลาหมันบ่มื้อนี้เมื่อวานก็ได้ยินข่าวว่าได้เงินพุ่น
ค่ะ
ผู้ใดได้เงินเมื่อวานนี่
สาวแพ้วค่ะ
สาวแพ้ว
แมน
ได้ใบร้อยเลยติ
จ้า
เอามื้อนี้หมันบ่ได้เหรียญบาทเนาะเขาบ่มื้อนี้
ก้มเบิ้งอยู่จ้ะพ่อ
<laughs> เอาเอาใส่กันไปใส่กันไปครับ ลูกสาวครับพากันเก็บกวาดขยะ ท่อนไว้หลายครับพี่น้องครับขยะตอนเช้า ซอยกันคนละไม้ละมือครับ บรรยากาศยามเช้าครับบ้านวังผลเหนือตำบลหนองกรุงใหญ่ครับ แล้วเพื่อสิเดินทางต่อ บรรยากาศยามเช้าครับ พี่น้องงานแล้วบุญแล้วครับเปลี่ยนเป้า ช่วยกันคนละไม้ละมือครับเด็กๆ ช่วยกันเก็บกวาดครับท่อนไว้เป็นหม่องเป็นบอน อาจสิบ่สะอาดปานใดนะครับแต่ว่าก็ พอซอยเจ้าภาพ เก็บกวาดเข้ามา แต่ละมือก็อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ฟังเขาเลี้ยง วัดนี่เข้ามานะครับ สนามหมองนี่เป็นเปลี่ยนครับขยะจักอันก็บ่มี แต่ตื่นมาเช้านี่ เต็มไปหมดครับคนหลายก็เมื่อคืนนี้นะครับเป็นงานฟรี ที่ทางเจ้าภาพกับบุญกฐิน เพิ่นได้ จัดหาหมอลำครับมาให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นงานฟรีคนก็เลยหลายจักหน่อยหนึ่งครับ ขยะมากมาย ส่วนทั้งผุนครับเป็นรถของทีมงาน พระเอกหน่อยนางเอกหน่อย เดินทางต่อครับพอกันครับแรงนี้อยู่ที่ บ้านแพงครับ งานเปิดฤดูกาล ของทีมงานสาวหน่อยครับ พี่น้องมาให้แรงเชียร์แรงใจเด้อนะครับ กับผลงานการสร้าง ปีนี้ หลายผู้หลายคนอยากเบิ่งไลฟ์สดนะครับยังบ่ทันได้เห็นเด้อพี่น้องเด้อนะครับหลายผู้หลายคน ส่วนทางพุ่นกับอาจารย์นักดนตรีหลังจากแล้วภารกิจแล้วนะครับหาแนวอยู่แนวกินสู้กันกินจังว่าได้ยังกันกินบ่ทางพุ่น อ่ะเป็นไงสร้างยามเช้านี่
หนาวครับคุณพ่อ
นะ <laughs> มากะทันหันเนาะ
สุดยอดเลยครับ ครับ
เมื่อวานเมื่อก่อนได้เจอฝนจังซี่แล้วเฮาร่างกายเฮา
แม่นครับ ปรับมันทำ มันนำบ่ทันน่ะพ่อ
ปรับน้ำบ่ทัน สองสามมื้อแต่แล้วฝนตก
ครับผม
มามื้อนี้หนาว
ครับ
ผมก็เป็นงอดๆแงดๆเป็นเป็น
โอ๊ย ผมนอนใส่เสื้อหนาวนอนนี่แหละผมก็ดาย
อ้าว
เอาเตรียมครับผมพ่อ
เป้าเก็บเฮา งานไกลงานที่ไกลมื้อนี้
ครับผม งานไก่งานใหญ่พร้อม
<laughs> งานงานใหญ่พร้อม
ครับ เดี๋ยวเตรียมเรียบร้อยครับผม
ครับผมอ่าอันนี้ทางยามครับทีมงาน
ครับ
ซอยกันนะครับ เป็นงานใหญ่ครับงานใหญ่ ตื่นเต้นพี่น้องครับสิได้กลับไปเรียนบ้านเจ้าของแล้วก็เป็นงานเปิดฤดูกาลที่ พลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้ทุกระบบนะครับเพราะนั้นเฮ็ดเฮ็ดให้ดีที่สุดเพื่อสิ่งให้มันออกมาดี นะครับสำหรับงาน แรงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง หนาวหนาวแน่ ฝนน้ำ ตอนเช้าๆบรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้องเฮาแล้ว แล้วจากเบิ่งหมอลำก็กลับไปหลับไปนอนครับแต่หมอลำนี่เมื่อยปานใด เพื่อสร้างความสุขให้กับพี่กับน้อง เก็บสิ่งเก็บของเพื่อไปงานหน้าครับ นี่คือชีวิตเบื้องหลังครับของทีมงาน ศิลปินทุกๆวงก็ประมาณคือกันนี่แหละครับพี่น้องครับ เดินสนามโรงเรียนทั้งเจ้าภาพเพิ่นครับ เพิ่นได้จัดให้ ใส่พื้นที่ลงตรงตรงโซนนี้ ไปสิแล้วแล้วครับคันแล้วแล้วพ่อยุทธก็สิ ออกเดินทางต่อครับ ที่เรียบร้อยเฮาเก็บสิ่งเก็บของเดินทางต่อมื้อนี้เดินทางไกล ทีมงานตอนนี้กำลังเก็บของเตรียมออกนะครับเตรียมออก อ่ะพ้อกันอยู่บ้านแพงครับพี่น้องครับส่วนพ่อยุทธ ก็สิเดินทางคือเก่าเหมือนเดิมครับ เป็นหน่วยหนาคือเก่าแล้วเฮา ไปเซอร์เวย์เส้นทาง
บ้านใดนี่
หืม มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าบ้านแพงวะนะ เอาผู้จับ จี พี เอส ก็จับเด้อ
งานแรกบ่
เออ พาพี่น้องออกเดินทางครับ
ภาพใหม่ตัวมื้อนี้
สภาพนี้เขาจะจองไว้ถ้าโดนหลดก็ จองไว้
ภาพปี
ว้า
ลองทุกปี
เห็นสองรอบสามรอบแล้วดิ
บ่
บ่ได้เรียนจักเที่ย มื้อนี้สิเป็นจ้าใดครับมื้อนี้ ไปออกเดินทางครับ การคือเก่าเหมือนเดิมมื้อนี้บ่ได้ไล่ครับพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไล่ เก็บบรรยากาศ ตอนเลิกยามมื้อเช้า กับพี่กับน้องครับ
ไปนอนใส่มาเนาะ
เบิ่งนำกัน
ก็บ่ไล่ทางออกแหมแล้วก็ไปไล่ทางเข้านี่แหม
มื้อนี้พี่น้องลึงแล้ว
บ่
สถานที่แล้ว
บ่ไปไล่
เรียน
ไปบ้านใหม่เนาะ
เรื่องพี่น้องก็อยากเห็นคือเก่า
เออนอกก็
นี่คือบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้องผู้เฒ่า
เพิ่นก็อยากเบิ่งอยากเห็นคือเก่า
ผู้เฒ่าเก็บธง บุญแล้วนี่พระเจ้าสิแห่ เจ้าสิแห่กฐินมาวัดนี่
แล้วมันออกทางนี้ได้บ่ตรงใด
ผู้เฒ่าเก็บธงชูกับพี่น้อง
บ่
มีแต่ ไว้ครบพอ เบิ่นให้พอไป
มีแต่ผู้เฒ่าอีหลีตั่วนี่
เอองานผู้เฒ่า เก็บ ธงเก็บสิ่งเก็บของ
ไฟสรุ่น ผมเนี่ยก็จะเอาบาทอยู่
น้องสายใหญ่คือว่ามีน้ำเตรียมปีนี้
หลายอยู่
บ่มีหม้องไหลเข้า
เนี่ยว่ามีน้ำไหลเข้า ทีมงานอย่างมาอาบปีนี้ได้ยินข่าว
นอกวัด
อาบวัด
วัดบอก
เออ ที่จะเฮาเราบ่มา กูก็ได้อาบน้ำพี่น้องเอ้ย
อาบแล้ว
คืนนี้
เมื่อคืนนี้อาบบ่อาบเมื่อคืนบ่อาบ
บ่อาบ
เมื่อคืนบ่อาบ
เพิ่นสิมาถอดวัดนี้ครับ ฮู้จักว่ามีวัดอยู่
วัดป่าธรรมวัฒน์ บ้านมีสามวัดวัดเหนือวัดใต้กับวัดป่า
สู่บรรยากาศเส้นทาง เก็บบรรยากาศครับออกบ้านการบ้านงานมื้อแลงอย่าลืมนะครับพ้อกันนะครับอยู่ที่วัดแพงตำบลแพงครับ เป็นรอบที่สามสำหรับการ เปิดฤดูกาลครับมื้อนี้ก็คงท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสเอาคลิปนี้ไปสักนิดสักวันครับพี่น้องพ้อกันไหม คลิปหน้า ครับพ้อกันไหมคลิปหน้า ความเคลื่อนไหวสิเป็นจังใดไปจังใดมาจังใดครับคลิปนี้เอาไว้สักนิดสักวันครับ ไปคลิปหน้าคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง ลุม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 
นั่งเสยเตยเว้ย เอ้ย